สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีนะพระเข้ามาใหม่แล้วนะครับกับชุดนี้นะครับรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับเสกวันที่8เดือน8นะครับ88เกจิคณาจารย์นะครับรุ่นเจ้าสัวเหนือดวงนะครับที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่มหาศิลาได้เขียนยันด้านหลังให้พี่นะฮะได้เขียนยันด้านหลังให้พี่นะครับนี่ครับชัดๆกันเลยพี่นี่ครับยันตรงนี้ครับเป็นหลวงปู่แม่ตาเขียนให้นะครับนะพุทธาภิเษกนะครับ88เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยพี่นะครับอย่างที่เช่นนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ครับเป็นประธานพิธีและได้เมตตาเขียนหลังยันให้นะครับและก็พระอาจารย์อดิเรกนะครับและก็พระอาจารย์ต้อมวัดท่าตะแบงหลวงปู่มหาอาจารย์สุริยันนะครับนะหลวงปู่อุดมทรัพย์ครับแล้วก็นะครับ พระอาจารย์แจ้พี่นะและอีกหลายเกจิคณาจารย์ชื่อดังทั่วประเทศไทยพี่มารวมกันที่วัดพระธาตุพนมนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นพระหลักเป็นที่แน่นอนนะครับนะเพราะรุ่นนี้นะครับเป็นที่นิยมมากครับนะ สำหรับวันนี้ครับเรามีมาแบ่งปันพี่น้องนะครับทั้งหมด15รายการพี่ถ้าชอบถูกใจรายการไหนสามารถรับ จำอันดับรายการไว้ได้เลยพี่นะครับสำหรับเหรียญโลหะรุ่นนี้ครับราคาค่อนข้างแรงแล้วและขยับขึ้นไปเรื่อยๆพี่นะครับโอ้วันนี้ผมก็มาแบ่งปันนะครับได้เหรียญโลหะมาเพียง5องค์เท่านั้นครับแล้วก็พระผงอีกประมาณ10องค์พี่นะครับใครไวใครได้นะพี่น้องนะฮะใครไวใครได้นะพี่น้องนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นครับอยากให้พี่น้องมีเก็บมีใช้กันครับนะเรามาลุยกันเลยพี่รายการที่1นะครับสำหรับวันนี้รายการที่1มาเสนอเหรียญเนื้อทองฝาบาทครับ รายการแรกครับมาเป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับรายการมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ รายการมหานิยมอีกหนึ่งรุ่นครับนะรายการนี้เหรียญสวยๆพี่เลขโค้ดเบอร์1789เลขโค้ดเบอร์1789พี่นี่ฮะ เหรียญสวยๆอย่างนี้นะครับนี่ รายการนี้ราคาเดิมครับพี่ชายนะฮะ700 บาทนะครับรายการนี้700 บาทนะพี่นะฮะเก็บได้เก็บพี่นะฮะเพราะรุ่นนี้นะครับนะเป็นรายการที่ทางทีมวัดนะฮะเซอร์ไพรส์ครับเป็นเหรียญโลหะนะครับเพราะปกติครับถ้าจะเป็นเหรียญโลหะนี่พี่ ทางวัดนะครับนะป้องกันการโกงนะครับนี่ฮะเขาได้ตอนที่เปิดลุ้นนะครับนะฮะทางวัดจะถ่วงน้ำหนักไว้ ที่เหรียญกล่องพระผงเกือบทุกกล่องนะครับ ย้ำว่าเกือบทุกกล่องครับที่ให้น้ำหนักใกล้เคียงกับเหรียญโลหะพี่นะครับป้องกันการแปลงปลอมหรือการแกะเอาเฉพาะโลหะมาขายนะฮะนี่ฮะ เป็นไงฮะพี่นะครับบอกเลยว่านะฮะสำหรับใครที่ เอาเหล็กเนี่ยครับนะสามารถเอาไปทำตะกรุดได้นะพี่นะฮะมีคนเอาไปทำตะกรุดกันพี่นะฮะเพราะได้ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะครับนะเป็นไงพี่เป็นไงการประยุกต์ใช้พี่นะครับ สำหรับเหรียญแรกนะพี่นะฮะ700 บาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะพี่จ๋าเลขโค้ดเบอร์1582นะครับต่อมารายการที่2ครับเฮ้ยอันนี้พี่อันนี้องค์แรกนี่1749นี่นะฮะองค์แรกนะครับ1749นะครับองค์แรกนะครับองค์ที่2พี่เลขโค้ดเบอร์1582นะครับนี่ องค์นี้องค์ที่2นะครับนี่ฮะ องค์ที่2เลขโค้ดเบอร์1582นะพี่จ๋านะครับเก็บได้เก็บนะครับพี่จ๋า รายการที่สวยแบบนี้พี่นะครับรุ่นมหานิยมครับนะอยากให้พี่น้องได้รับชมได้เก็บกันครับรุ่นนี้เหรียญเจ้าสัว เหนือดวงครับนะฮะโอ้โห ต่อมาเป็นรายการที่3ครับพี่ชายรายการที่3เป็นเนื้อทองแดงครับผิวออกมันปูผิวออกลุ่งๆพี่เลขโค้ดเบอร์3หลักเท่านั้นพี่เลขโค้ดเบอร์219เลขโค้ด3หลักเลขโค้ดเบอร์219พี่โอ้โหรายการนี้ครับ550เหมือนเดิมพี่รายการนี้แบ่ง550เหมือนเดิมครับนะสำหรับรุ่นนี้ครับนะพี่น้องที่อยากสะสมพระอยากบูชานะครับแนะนำรุ่นนี้ครับอีกหนึ่งรุ่นมหานิยมพี่นะครับเสกที่วัดพระธาตุพนมพี่นะครับโอ้โห เสกวันที่8เดือน8นะครับ88เกจิคณาจารย์ทั่วประเทศไทยนะครับเกจิชื่อดังมากมายพี่มารวมกันในพิธีนี้นะครับรายการที่3พี่550บาทครับรายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4ครับพี่จ๋ารายการที่4เลขโค้ดเบอร์183นะครับเลขโค้ดเบอร์183ครับพี่นี่ฮะหน้าคมๆสวยๆอย่างนี้พี่เหรียญเจ้าสัวเหนือดวงนะครับ รายการนี้ครับรายการที่4พี่นะครับเปิดบูชาที่550บาทเท่ากันพี่เปิดบูชา550บาทเท่ากันพี่ลองเลือกชมดูว่าชอบเลขโค้ดตรงไหนชอบพระองค์ไหนนะครับพระเลือกเจ้าของแน่นอนนะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการต่อไปเป็นรายการที่5ครับรายการที่5ครับเป็นเหรียญโลหะรายการสุดท้ายพี่เลขโค้ดเบอร์61264พี่เลขโค้ดเบอร์264แต่ตอนนี้มีโลหะแค่5องค์พี่ตอนนี้มีแค่โลหะแค่5องค์สุดท้ายเท่านั้นครับในรายการที่5พี่550บาทครับพี่ชาย ต่อมาครับเป็นรายการต่อไปครับเป็นรายการพระผงครับรายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวนะครับเป็นเนื้อคำข้าว350เกจิคณาจารย์พี่นี่ครับชื่อรายการพี่ นี่ครับ เลข code number นะพี่เลข code number นะพี่5588พี่โอ้โห เลข code number 5588นี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวนะพี่จ๋ารายการนี้เป็นเนื้อคำข้าวพี่นะหูพี่ดูเส้นพี่ดูเส้นการปั๊มนะครับเนื้อคำข้าวนะมวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่สำหรับคนที่ชอบมวลสารนะครับนี่พี่โอ้โห พี่ดูมวลสารนะครับ นี่ฮะ โอ้โหพี่ดูนะครับนี่คือลายมือหลวงปู่นะครับนะฮะแล้วก็เอาไปทำบล็อกนะครับ รายการนี้นะพี่แบ่งปันพี่น้องที่350บาทครับ แบ่งปันพี่น้องให้350บาทนะครับเนื้อคำข้าว350เกจิคณาจารย์นะครับมาลุยกันต่อพี่ชายรายการที่7ครับนะมาอยู่ที่เนื้อคำข้าวเหมือนเดิมพี่โอ้โหพี่ดูเนื้อมวลสาร พี่ดูมวลสารนี่ฮะ มาชมมวลสารกันชัดๆพี่ เนื้อคำข้าวนะครับ โอ้โหพี่จ๋าเอ้ย รายการนี้สวยสุดยอดนี่ครับมวลสารแน่นอย่างนี้พี่ สวยสุดยอดพี่โอ้โห นะครับรายการนี้ก็350 บาทครับเดี๋ยวมาดูเลข code number กันพี่จ๋าเลข code number พี่6442เลข code number 6442พี่รายการที่7ครับ350 บาทครับพี่นะมาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่8นะพี่จ๋ารายการที่8เป็นเนื้อใบลานคชสารล้านปี เป็นเนื้อใบลายผสมคชสารล้านปีคชสารนี่เขาว่าเป็นงาช้างหรือเป็นกระดูกผงช้างนะครับพี่นะครับผสมกระดูกผงช้างพี่คชสารล้านปีครับนะชื่อรายการ นี่ฮะเนื้อใบลานคชสารล้านปีฮะคมๆอย่างนี้พี่หน้าตาคมๆอย่างนี้มวลสารแน่นๆพี่เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดกันพี่ เลขโค้ดองค์นี้ครับเลขโค้ดเบอร์3096เลขโค้ดองค์นี้เลขโค้ดเบอร์3096พี่นะฮะรายการที่8ครับนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่9ครับ พระผงนี่350 บาททุกองค์นะครับพี่ชายนะครับ350 บาททุกองค์ครับรายการที่9เลขโค้ดเบอร์3254ครับ เลขโค้ดเบอร์3254พี่ดูด้านหลังครับ ด้านหลังความคมพี่โอ้โหพี่ เอ้ยนี่ฮะ สุดยอดครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าสุดจัด นะครับรายการนี้สวยๆพี่นะฮะเจ้าสัวเหนือดวงครับรายการที่9พี่350 บาทนะครับ พระผง350 บาททุกองค์นะพี่นะฮะต่อมาครับเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์ครับนะฮะรายการนี้เป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับมีจีวรด้วยพี่ ฮะมีจีวรมีเนื้อแร่นะครับนี่ รายการนี้เนื้อแร่กายสิทธิ์พี่นะครับนี่โอ้โห สำหรับคนที่ชอบพี่เล่นเนี่ยโอ้โหพี่ เนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ โอ้โหพี่ดูยันนี่ครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง350 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11ครับมาดูเลข code number กันพี่เลข code number 2949นะครับเลข code number 2949นะพี่รายการที่11นะครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้อง350นะครับ ต่อมารายการที่12ครับ รายการที่12เป็นเนื้อเกสรครับวันนี้ได้มาแค่องค์เดียวครับเป็นเนื้อเกสรนะวันนี้ได้มาองค์เดียวพี่เลข code number 4814ครับ เอ้ย4818อ๋อ4818นะพี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรนะพี่โอ้โห เนื้อเกสรช่ำๆพี่เนื้อเกสรมวลสารแน่นๆช่ำๆแบบนี้พี่นะครับเหลือองค์เดียวพี่ปิดได้ปิดมาพี่รายการนี้รายการที่12ครับ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับพี่ชายรายการที่13นี่ครับรายการนี้พี่โอ้โหนี่ โอ้โหพี่มวลสารรุ่นนี้สุดจริงพี่มวลสารรุ่นนี้สุดๆพี่นะโหแน่นๆไปเลย รายการนี้แน่นๆไปเลยครับเนื้อยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับเนื้อยอดนิยมครับเนื้อจินดามณีพี่เลข code เบอร์4877ครับเนื้อผงจินดามณีเลข code เบอร์4877นะครับนี่ฮะ โอ้โหพี่รายการนี้รายการที่3พี่350 บาทนะครับนะฮะพระผงจินดามณีได้มา3องค์เลยพี่นะฮะเนื้อมหานิยมเนื้อยอดนิยมต้องรายการผงนี้เลยเลข code เบอร์4899พี่รายการนี้เลข code เบอร์4899พี่ รายการนี้เก็บได้เก็บพี่นะฮะเนื้อผงจินดามณีครับพี่รายการที่14ครับ ต่อมาเป็นรายการที่15ครับนะฮะรายการที่15รายการสุดท้ายพี่นะครับรายการสุดท้ายพี่เลข code number 692ครับเลข code number 692นะเนื้อผงจินดามณีพี่ เนื้อผงจินดามณีครับสวยๆแบบนี้พี่นะครับอยากให้เก็บนะพี่เก็บได้เก็บนะพี่จ๋านี่ครับ โอ้โหสวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับรายการนี้ก็350 บาทพี่รายการนี้350 บาทนะฮะเลข code number มาดูพี่เลข code number 692นะครับรายการนี้เลข code number 692นะครับโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องครับ15รายการที่ชอบถูกใจรายการไหน สามารถติดต่อน้องเขาได้เลยนะพี่นะในราคาย่อมเยาพี่การตีพระแท้ตลอดชีพชอบถูกใจองค์ไหนปิดกันเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะพี่ขอบคุณมากๆครับ